กระแสเดือดลุกเป็นไฟไปทั่วโซเชียลเวียดนามทันที หลังเกมวอลเลย์บอลหญิงนัดล่าสุดที่กลายเป็นแมตช์แห่งดราม่า เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเป็นฝ่ายขึ้นนำทีมชาติไทยก่อนถึง 5 แต้มในช่วงสำคัญของเกมหลายคนเชื่อว่าชัยชนะอยู่แค่เอื้อม แต่สุดท้ายสถานการณ์กลับพลิกผันอย่างเหลือเชื่อ สาวไทยเร่งเครื่องไล่แต้มแบบไม่ลดละก่อนปิดเกมเอาชนะไปได้ทิ้งให้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามจำนวนมากหัวร้อนจัด จนถึงขั้นกล่าวหาว่ามีการโกง และตั้งคำถามถึงการตัดสินของกรรมการอย่างดุเดือด เกมนี้ถูกจับตามองเป็นพิเศษตั้งแต่ก่อนเริ่มแข่งขัน เพราะเป็นการเจอกันของสองทีมยักษ์ใหญ่แห่งอาเซียน ที่มีประวัติการปะทะกันอย่างเข้มข้นทุกครั้ง ไทยในฐานะแชมป์เก่าและทีมที่มีอันดับโลกสูงกว่า ถูกมองว่าเหนือกว่าในภาพรวมขณะที่เวียดนามเองก็กำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีผู้เล่นรุ่นใหม่ฝีมือดีและเคยสร้างปัญหาให้ไทยมาแล้วหลายครั้ง แฟนบอลทั้งสองประเทศต่างเฝ้ารอเกมนี้ด้วยความคาดหวังสูง เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นเวียดนามเปิดเกมได้อย่างดุดันเสิร์ฟกดดันไทยตั้งแต่ต้นบอลแรกของสาวไทยมีปัญหาชัดเจนทำให้รูปเกมไม่ไหลลื่นเวียดนามอาศัยจังหวะนี้ขึ้นนำต่อเนื่อง เสียงเชียร์จากแฟนๆเวียดนามในสนามและทางออนไลน์ดังสนั่น หลายคนเริ่มโพสต์ข้อความมั่นใจว่าครั้งนี้พวกเขาจะโค่นทีมไทยได้สำเร็จ โดยเฉพาะช่วงที่สกอร์ทิ้งห่างถึง 5 แต้มความมั่นใจยิ่งพุ่งสูงบางคอมเมนต์ถึงกับบอกว่านี่คือยุคใหม่ของวอลเลย์บอลเวียดนาม แต่ในกีฬาวอลเลย์บอลทุกแต้มมีความหมายและเกมยังไม่จบจนกว่าลูกสุดท้ายจะตกลงพื้น ฝั่งสาวไทยเริ่มตั้งหลักได้โค้ชไทยขอเวลานอกเพื่อปรับแผนการเล่น เน้นความนิ่งลดความผิดพลาดและใช้ประสบการณ์เข้าคุมเกมผู้เล่นตัวหลักของไทยเริ่มกลับมาทำแต้มได้อย่างต่อเนื่อง เกมรับเหนียวแน่นขึ้นการบล็อกเริ่มจับทางเกมบุกของเวียดนามได้มากขึ้น จุดเปลี่ยนสำคัญคือช่วงที่สาวไทยไล่แต้มขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จากที่ตามหลังหลายแต้มกลายเป็นเกมที่สูสีความกดดันเริ่มย้ายฝั่งไปอยู่ที่เวียดนาม ผู้เล่นบางคนเริ่มเล่นผิดพลาดเสิร์ฟเสียตกติดบล็อกหรือรับบอลพลาดในจังหวะสำคัญเสียงเชียร์ที่เคยฮึกเหิมเริ่มเงียบลง แฟนๆทางบ้านเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเกมเข้าสู่ช่วงท้ายสถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุดทุกแต้มเต็มไปด้วยความกดดันสาวไทยโชว์ความเก๋าเกมรุกหลากหลายใช้ทั้งหัวเสาบอลเร็วและลูกหยอดทำให้แนวรับเวียดนามปั่นป่วนสุดท้ายไทยเป็นฝ่ายแซงชนะได้สำเร็จท่ามกลางความตกตะลึงของแฟนเวียดนามจำนวนมาก หลังจบเกมสิ่งที่ตามมาไม่ใช่เพียงการวิเคราะห์ทางเทคนิค แต่คือพายุคอมเมนต์เดือดจากชาวเน็ตเวียดนาม โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยข้อความแสดงความไม่พอใจ หลายคนยอมรับว่าทีมตัวเองพลาดเองในช่วงสำคัญ แต่ไม่น้อยที่มองว่าการตัดสินของกรรมการมีปัญหา บางคอมเมนต์กล่าวหาว่าไทยได้เปรียบเรื่องการเป่า การเช็ควิดีโอหรือการให้แต้มในจังหวะก้ำกึ่ง คอมเมนต์แนวหัวร้อนปรากฏอย่างต่อเนื่อง เช่น เรานำอยู่แท้ๆทำไมถึงแพ้ได้แบบนี้ กรรมการช่วยไทยชัดเจน ลูกนั้นออกทำไมให้แต้มไทย หรือแม้แต่วอลเลย์บอลอาเซียนยังโกงกันเอง ซึ่งสะท้อนอารมณ์ผิดหวังและโกรธเคืองของแฟนๆที่คาดหวังชัยชนะสูงมาก ในขณะเดียวกันก็มีแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามอีกส่วนหนึ่งที่ออกมาเตือนสติ ยอมรับความจริงว่าเกมกีฬาย่อมมีแพ้ชนะ และทีมเวียดนามเองยังขาดประสบการณ์ในเกมใหญ่เมื่อเทียบกับไทย คอมเมนต์เหล่านี้มองว่าควรโฟกัสที่การพัฒนาทีม มากกว่าการโทษกรรมการหรือกล่าวหาคู่แข่ง ฝั่งแฟนวอลเลย์บอลไทยเองก็จับตาดูดราม่านี้อย่างใกล้ชิด หลายคนรู้สึกภูมิใจกับหัวใจนักสู้ของสาวไทย ที่ไม่ยอมแพ้แม้จะตามหลังหลายแต้ม ขณะเดียวกันก็พยายามตอบโต้ดราม่าด้วยเหตุผล ย้ำว่าการตัดสินเป็นไปตามกติกาสากล และชัยชนะครั้งนี้มาจากประสบการณ์ ความนิ่งและทีมเวิร์กไม่ใช่การโกงอย่างที่ถูกกล่าวหา หากมองในเชิงเทคนิคเกมนี้เป็นบทเรียนสำคัญของทั้งสองทีม สำหรับเวียดนามการนำห่างแต่ปิดเกมไม่ได้แสดงให้เห็นถึงปัญหาด้านสภาพจิตใจและการจัดการความกดดัน เมื่อเกมเริ่มพลิกผู้เล่นยังขาดความนิ่งพอที่จะคุมสถานการณ์ ส่วนไทยเองก็ได้พิสูจน์อีกครั้งว่า ประสบการณ์ในเกมระดับสูงคือสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ ดราม่าหลังเกมอาจดูรุนแรงในโลกออนไลน์ แต่ในมุมหนึ่งก็สะท้อนถึงความนิยมที่เพิ่มขึ้นของวอลเลย์บอลหญิงในภูมิภาคอาเซียน แฟนๆ ให้ความสนใจติดตามและอินกับผลการแข่งขันมากขึ้นซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีต่อการพัฒนากีฬาชนิดนี้ในระยะยาว สุดท้ายแล้วไม่ว่ากระแสจะร้อนแรงแค่ไหนผลการแข่งขันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่สำคัญกว่าคือการเรียนรู้จากความพ่ายแพ้ และการเคารพในกติกาและน้ำใจนักกีฬา เพราะเสน่ห์ของกีฬาไม่ได้อยู่ที่การชนะเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การต่อสู้ความพยายามและการยอมรับผลการแข่งขันอย่างมีศักดิ์ศรี แมตช์นี้จะถูกพูดถึงไปอีกนานในฐานะหนึ่งในเกมที่ดราม่าที่สุดของวอลเลย์บอลหญิงอาเซียน และเชื่อได้เลยว่าการพบกันครั้งต่อไปของไทยกับเวียดนาม จะยิ่งเข้มข้นดุเดือดและถูกจับตามองมากกว่าเดิมหลายเท่า ทั้งในสนามและในโลกออนไลน์ที่พร้อมจะเดือดใด